เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ monster อีกหนึ่งตัวเนาะที่ได้รับการ buff นะครับตัวนี้ เมงุมิธาตุลมโอ้โหเพื่อน buff ทีเดียว2 skill เลยนะครับโอ้โหเรียกว่า buff ได้โหดมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะนะครับว่าตัวนี้ buff มาแล้วเนี่ยดีขึ้นเก่งขึ้นยังไงนะครับเอาไปเล่นที่ไหนได้บ้างเนาะ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL นะครับนอกจากเมงุมิแล้วเนี่ยนะครับตัวที่เพื่อนๆอยากดูรีวิวนะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับทั้งตัวที่ buff ในรอบนี้หรือว่าที่ตัวยังไม่ได้ปรับสมดุล skill อะไรเนาะแต่ว่าถ้าอยากดูเนี่ยเดี๋ยวผมทยอยรีวิวให้นะครับตัวนี้เนาะเป็นสายสนับสนุนนะครับในเลเวล40เนี่ยเลือดค่อนข้างเยอะนะ defense ถือว่าใช้ได้ speed ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ปลุกมาเนี่ยจะได้ต้านเนาะนะครับสำหรับ ใครที่เปิดได้เนาะนะครับนอกจากเมงูมิเนี่ย ก็ยังจะมีตัวนี้นะครับนี่ คุรุโซคุโรซุเนาะโอ้โหชื่ออ่านยากมากนะก็คือตัวเดียวกับเมงูมินี่แหละนะครับ ก็นะฮะความเท่เหมือนกันนะครับนะความเก่งเหมือนกันนะเพราะว่า stat เดียวกัน skill เดียวกันนะครับมา อันนี้นะครับผมยังไม่ได้อัพ skill เนาะแต่คิดว่าเดี๋ยวคงได้ใช้นะแล้วก็น่าจะลองเล่น ทั้งหลายๆตัวนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาอัพ skill เอาไปเล่นจริงใน RTA กันนะครับผมเพราะว่ามีหลายตัวมากที่น่าสนใจนะครับสำหรับรอบนี้เนาะตัวนี้นะครับธาตุลมเนี่ยนะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับมีโอกาส 25% นะครับที่จะลดพลังป้องกันนะเป็นเวลา1 turn นะครับก็ และอีก 25% นะที่จะลดพลังโจมตีเป็น1 turn นะครับก็เรียกว่าทั้ง ลดเกาะทั้งเกาะแตกนะครับทั้ง หักดาบเนาะเกาะแตกหักดาบเป็น skill 1นะครับโอ้โหเรียกว่าโคตรดี skill นะปกติส่วนใหญ่จะเป็น skill 1หักดาบ skill 1เกาะแตกใช่ไหม แต่ตัวนี้รวมมาให้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพเนี่ยนะโอกาสก็จะเป็น 50% นะครับ ฉะนั้นเนี่ย skill นี้สำคัญมากๆนะต้องอัพให้เต็มนะครับเพราะว่าจะได้มีโอกาสเกาะแตกหักดาบที่ 50% เนาะนะครับแล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้นความเสียหายมันอาจจะไม่ได้แรงมากแต่ไอ้พวก CC เนี่ยต้องทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเกิดเราไปเล่นใน RTA นะครับสำคัญมากนะเกาะแตกกับหักดาบใน RTA นะครับ อ่ะแล้วก็นะ skill ที่2นะครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับมีโอกาส 70% ที่จะปลดเอฟเฟกต์ นะครับเสริมพลัง1อันเนาะก็คือถ้าเขามีวิวเนี่ยเราสามารถปลดวิวได้1อันนะครับแล้วก็อีก 70% เนี่ยจะดูดซับเกจ30นะครับปลดด้วยดูดซับเกจมา30เนาะแล้วก็อัพเต็มเนี่ยนะครับ cooldown เนาะ cooldown ตรงเนี้ยได้รับการ buff มานะของเดิมนะครับ cooldown 4 turn buff มาแล้ว cooldown 3 turn นะครับแล้วก็ลดอัพ skill เต็มเนี่ย cooldown จะเหลือ2 turn ทุกคนเรียกว่า skill เนี่ยวนใช้ได้บ่อยๆเลยนะแล้วก็นะครับ เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไป30ก็เท่ากับว่ามีโอกาส 100% นะครับสำหรับท่านี้ที่จะ ทำการลบ buff ได้นะครับเพื่อนๆโอ้โหเรียกว่า skill 1 skill 2นะครับยังไงก็ต้องมีแม่นเนาะแล้วก็ skill ต้องเต็มนะมาถึง skill ที่3ครับ อันนี้ก็ได้รับการ buff มาอีกนะเป็นการนะครับมอบอมตะ และภูมิคุ้มกัน1 turn นะครับก็เรียกว่า buff วิวมาให้อีก1 turn นะเพราะว่าปกติเนี่ยถ้า buff ปกติของเขาจะเป็นอมตะแล้วก็พลังโจมตี2 turn ใช่ไหมแต่ว่าพอมีอมตะมันโดน CC มันโดน stun มันโดนแช่แข็งมันคือมันแช่ไปเลยนะมันแบบมันต้านไม่อยู่นะเขาก็เลยแบบอ่ะอย่างนั้นเอาวิวอีกหนึ่งนะครับก็เท่ากับว่าตัวนี้มี3 buff เนาะนะครับและยังไม่พอทุกคนนะ buff อมตะ buff วิวนะครับแล้วก็ buff ดาบ2 turn และเพิ่มเกจโจมตี 20% โอ้โหเรียกว่าเพิ่มเกจโจมตีอีกนะครับโอ้โห skill คือดีมากๆเพื่อนๆนะสายศาสตร์เนี่ยทีมศาสตร์เนี่ยโอ้โหน่าจะชอบกันเลยนะครับเพราะว่า buff เต็มหัวเลย นะครับ cooldown 5 turn up เต็มเหลือ4เนาะแล้วก็นะครับ leader skill ก็ดีด้วยเพราะว่าเพิ่มพลังนะครับโจมตีใน arena เนาะ38นะครับ 38% ก็เท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็น lead ได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าไปเจอทีมถึกเนาะทีมตั้งรับเนี่ยก็ใช้เป็น lead attack ไปเลยนะครับแล้วก็ หวดหนักๆไปเลยเนาะ อันนี้ผมก็ทำ rune มาให้ดูประมาณนึงนะทุกคนนะ ก็ถ้า rune จริงๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูใน RTA กันนะครับแล้วก็อันเนี้ยคือถ้าจะไปใช้งานเนาะแนะนำว่าให้เพิ่มแม่นเข้าไปเนาะนะครับก็เป็น swift กับอะไรก็ได้นะ หรือจะใส่ swift วิวก็ได้นะครับ ฝั่งซ้ายใส่เป็นกันธาตุนะทุกคนนะลด damage ธาตุไฟธาตุลมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ธาตุนี้ก็ skill 2แม่นนะครับ skill 1แม่นเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดู combo ที่ผมจะเอาไป นำเสนอในวันนี้กันนะทุกคนนะ นั่นก็คือนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าบ้านในวันเข้าได้ไหมในบ้านนี้ บ้านนี้น่าจะเร็วนะผมจะเร็วในวันไหม ไปลองดูทุกคน โดยตัวที่ผมจะใช้นะครับผมจะใช้เป็น monster สุดคลาสสิกนะรุ่นโบราณเลยนะครับนั่นก็คือมังกรลมเนาะเอามารี skill ให้เพื่อนนะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะวาลมเอามายิงนะครับวาลมเนี่ยทำคีย์ร้อยเลยนะทุกคนนะครับแล้วก็ อันนี้ไม่ต้องใส่วิวก็ได้เพราะว่าเรามาเล่นกับเมงูมิไงถ้าเล่นกับตัวอื่นต้องใส่วิวนะครับเมงูมิก็ทำการ buff ให้ก่อนนะครับประมาณนี้อ่ะลองไปยิงดูนะครับ ยิงได้หรือเปล่านะ มานะครับผมเราเร็วกว่าเนาะ เราก็กลางแบบนี้เลยเพื่อนๆนะนี่ครับผม เห็นไหมมีอมตะนะครับทำอะไรเราไม่ได้นะทุกคนนะ ต่อให้จะ EX กี่รอบก็เชิญนะครับอ่ะยิงเลยนะครับผม โอ้โห 40,000ทุกคนนะแล้วก็มันจะสุ่มยิงนะ 2-4 ครั้งนะทุกคนนะ เราก็มองไปอีกรอบหนึ่งนะครับ3-4 ขออภัยนะ วาลมเนี่ยมันจะสุ่มนะครับมันอาจจะยิง3หรือยิง4ก็ได้นะครับแล้วแต่อารมณ์มัน <laughs> อ่ะคราวนี้โดนเต็มข้อแน่นอนนะไปเยี่ยงเข้าไปให้นะครับฤทธิ์มืดมันจะมีลด damage อยู่นะทุกคนนะ ยิง3นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ก่อแตกหักดาบนะครับแล้วก็ skill 2นี่แบบนี้ได้เลยนะครับก็เกิดมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นี่เลยครับฟึบถ้ากบนะ ระหว่างลม skill 2มันแรงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นที่ใช้บุก guild war sig war ได้เนาะนะครับ น่าจะได้ feel วาลมมาเล่นกันใครที่ยังไม่มีเนาะนะครับ อันนี้ผมไปลองซ้อมมานะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดู rune ก่อนนะครับ rune เนี่ยผมทำมาเนาะนั่นก็คือง่ายๆเลยผมเอา rune ซึบาร่ามานะครับ เพราะซึบาร่ามันต้องไวแล้วก็มีแม่นอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เลยได้นะครับเลือดแล้วก็ speed ที่ 204 เนาะ ถ้าเพื่อนๆทำ220 บวกเนี่ย rune ใครแน่นๆนะ220 บวกได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็แม่นมีแม่นด้วยนะครับเนาะ อ่ะ ส่วน artifact ผมใส่เป็นกันธาตุนะครับผมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ skill 2แม่นนะ แล้วก็มี damage แรงตาม speed damage แรงตาม HP อะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นะครับผมเจอดาวแดงนะทุกคนนะกดไปแดงเจอแดงเหมือนกันนะครับ ไปดูเกมแรกกันนะครับผม เขาก็ใส่เป็นแฝดเนาะผมก็หยิบ2โอลิเวอร์เลยนะครับโอลิเวอร์น้ำเล่นกับ เมงูมิได้ดีเนาะเพราะว่า buff มันเยอะนะครับ ผมก็เลยหยิบริวน้ำไปเพราะว่าหยิบไฟมา2ไงแล้วก็แบนลิก speed เพื่อจะออกก่อนนะครับมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อันนี้ก็ตีไปก่อนนะครับ เพราะว่า buff เยอะนี่ buff มาแล้วเพื่อนๆโอ้โห สี่ buff บนหัว เตะไปนะครับ แต่ว่าไม่ออกนะ นี่เราก็ลดเกรดไปนะครับผม นะเขาก็ ปรับไปเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะเราก็เคาะไปเรื่อยๆนะครับนี่ โชว์ skill เห็นไหมมีลดเกรดด้วยทุกคนเป็นไงล่ะก็ดูดีนะครับ นี่ เกาไปได้เรื่อยๆถ้า skill เต็มจะวนไวกว่านี้นะสำหรับมิงกูมินะฝั่งตรงข้ามก็บอกโอ้โหไม่ไหวละ อันนี้กดไปนะฮะเจอกับดาวทองเนาะต้องบอกว่าเดี๋ยว monster ตัวอื่นเนี่ยรีวิวเต็มๆน่าจะได้เห็นหลังบ่ายสองนะเพื่อนๆช่วงนี้มันต้องเข้าห้องซ้อมนะครับมันกดแรงไม่ได้แล้วก็รู้สึกว่า Special League เนาะรอบนี้จะเป็น ห้ามแสงมืดนะครับ อันนี้ผมก็แบนดีคินลงไปเนาะแล้วก็เล่นเป็นแฝดนะครับ เมงูไฟก็ปวดเหมือนกันนะเดี๋ยวไว้มารีวิวให้เนาะนะครับ ใครที่อยากดูเมงูมิไฟบอกเลยว่าของเก่าก็ดีอยู่แล้วนะของใหม่ดีๆนะฮะ ไปนะครับอันนี้เราก็ทำการลบ buff ฝั่งตรงข้ามให้ก่อนนะครับผม นี่แล้วผมก็ buff ขึ้นมาเลยนะครับ buff แบบนี้เลยนะ เห็นไหมโอ้โหวางระเบิดครับ ตุ้มตั้มเลยทีเดียว ริวได้มานะครับแต่ลบไม่ออกนะ buff เราเยอะจัดนะครับผม ยูนิเฟอร์น้ำครับผมโอ้โหใส่ skill มาไม่เป็นไรครับ ยูนิเฟอร์น้ำ damage ไม่แรงอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวที่แบบถ้าได้เล่น CC ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ โดนระเบิดเข้าไปนะตายเลยทุกคน ที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวถึกๆนะสังเกตดู damage ที่ผมตีเข้าไปนะค่อนข้างถึกนะครับ พอเล่นคู่กาแฟละเล่นมันมากเพื่อนๆนะ แล้วยิ่งมีคอร์สด้วยนะ อย่างเท่เลยครับผมอันนี้ก็ขอให้ตายไปก่อนนะไม่งก skill นะ นี่แล้วก็หักดาบไปก่อนครับผม เขาพยายามเก็บออกมืดเรานะเราก็พยายามจะเก็บเมงูมิเขาแต่ถึกจัดเลยนะครับ นี่ฉลับไปนะฮะ เปิดเกาะได้แล้ววางครับผมแล้วก็ กด skill ไว้นะครับ เรียกว่า ค่อนข้างป่วนนะ เมงูมิลมนะครับเอามาใช้ได้เลยอ่ะของดีเลยเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ปั้นนะต้องเรียกว่านะครับต้องดูคลิปนี้คุณต้องคิดแล้วแหละจะเอามาเล่นดีไหมแต่ที่แน่ๆเล่นคู่กับไม้ได้นะครับไม้นะชอบเลยแล้วก็ตัวพวกตัว damage นะทีมศาสตร์ใครเล่นทีมศาสตร์เมงูมิบอกเลยว่าดีอย่างใครมี demon แสงเนี่ยโอ้โหนะฮะ จำไปเลยนะทุกคนนะเพราะว่าเมงูมิมันก็มีทั้งนะครับ buff นะ เนี่ยครับอมตะ buff ปีก buff ดาบแล้วก็เล่นเกรด20นะครับโอ้โหสมกับเป็น monster 5ดาวมากๆเนาะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูรีวิวตัวไหนหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม